พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมคะ เวลาขายของนะคะในแพลตฟอร์มตัวอย่างเช่นใน Shopee แล้วก็ Lazada นะคะ เวลาปริ้น คือใน Shopee กับ Lazada คือมันจะมีอะไรอะบาร์โค้ดของเขาใช่ไหมคะ เวลาเพื่อนๆเอาไปปริ้นในเครื่องปริ้นที่ต้องใช้หมึก หรือว่าเครื่องพิมพ์ต่างๆที่มันต้องใช้หมึก หรือว่าที่ต้องเป็นกระดาษ เอ สี่ แผ่นใหญ่ๆเลยนะคะ ก็คือแบบมันปริ้นนานมาก แล้วแบบต้องเสียตังค์ซื้อหมึกอีกนะคะ วันนี้นะคะปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปนะคะ ถ้าเพื่อนเปลี่ยนมาใช้ Xprinter นั่นเองนะคะ ก็คือน้องตัวนี้นะคะ ตัวเล็กจิ๋วมากเลยนะคะ แล้วก็พกพาไปไหนก็ได้นะคะ ไปต่างจังหวัดก็พกไปได้นะคะ คือแบบสะดวกมากเลยนะคะ แล้วก็กระดาษที่เขาใช้นะคะ ก็คือเป็นกระดาษ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ก็คือมันไม่ต้องใช้หมึกเลย มันมีแต่ข้อดีล้วนๆเลยนะคะ ก่อนอื่นถ้าอยากมารับชมว่ามันมีข้อดียังไงนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามก่อนนะคะ มาค่ะ เพื่อนๆกดติดตามกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวทีละขั้นตอนเลยนะคะว่าคือแบบปริ้นออกมาแล้วกระดาษมันจะไหลออกมาแบบยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันเลยนะคะว่ามันเร็วขนาดไหน คือมันแบบช่วยเราประหยัดเวลาไปได้เยอะมากจริงๆนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พอเราได้เครื่องปริ้นมาแล้วก็คืออยากจะบอกว่าเครื่องปริ้นอันนี้นะคะ เราไม่ได้ขายนะคะ เราเป็นลูกค้าเราซื้อมานะคะ ก็ช่องทางในการซื้อก็คือซื้อมาใน Shopee นั่นเองนะคะ ใช้อะไรอะส่วนลด coin นะคะ ก็แบบได้เงินคืน ก็คืออย่างที่บอกไปคลิปกันก่อนนะคะ ก็คือหนึ่ง coin เท่ากับหนึ่งบาทนั่นเองนะคะ ก็คือได้ coin มาแล้วเราก็เอาไปซื้อของในครั้งต่อไปก็ได้ส่วนลดมาเป็นเท่ากับหนึ่ง coin หนึ่งบาทนั่นเอง พิกัดนะคะ พิมพ์ในช่องนะคะ ค้นหานะคะของทาง Shopee นะคะ พิมพ์เข้าไปว่าเครื่องปริ้นสติกเกอร์ความร้อนนะคะ พอเราพิมพ์เสร็จนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกหลายร้านเลยนะคะ มีทั้งยี่ห้ออื่นๆนะคะ ก็แล้วแต่เรานะคะ ถูกชะตากับยี่ห้อไหนนะคะ แต่ว่าอันนี้เห็นแบบมันน่าใช้ก็เลยโอเค ก็เลยถอยมานะคะ อันนี้ก็ใช้งานมาหนึ่งปีกว่าแล้วนะคะ เกือบๆจะสองปีแล้วนะคะ ก็ขายของออนไลน์มันก็จะสองปีแล้วเหมือนกัน ตัดสินใจซื้อในเดือนที่แบบสองเดือนที่ประมาณ สองสาม มั้ง อืม ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็แบบ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราใช้เครื่องปริ้นที่เป็นเครื่องปริ้นใหญ่อะ ต้องใช้หมึก แล้วทีนี้มันปริ้นอะ กว่า กว่าจะออกมาทีละแผ่นทีละแผ่นน่ะ แล้วพอแบบยอดขายเราเริ่มเยอะขึ้น เราก็ต้องมองหาที่มันแบบรวดเร็ว แล้วก็ปริ้นได้ไวขึ้นนะคะ อย่างน้องตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นน้องที่ช่วยเราได้เยอะจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาลองปริ้นบาร์โค้ดของทั้ง Lazada แล้วก็ของทาง Shopee ให้ดูนะคะว่าพอเราปริ้นออกมาแล้วอ่ะหน้าตาของเจ้ากระดาษปรินเตอร์เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยถ้าเพื่อนๆได้น้องเครื่องปริ้นสติกเกอร์ความร้อนมาแล้วนะคะ เราต้องมีทั้งตัวเครื่องแล้วก็ต้องมีกระดาษด้วยนะคะ กระดาษก็ต้องใช้เป็นกระดาษที่ ใช้กับสติกเกอร์ มันเป็นกระดาษสติกเกอร์ที่ใช้กับเครื่องที่ไม่ต้องใช้หมึกนะคะ ก็คือเวลาเวลาเราจะซื้ออะ เราต้องอ่านด้วย เพราะว่าเคยซื้อมาอยู่ครั้งนึงอะ มันเป็นกระดาษแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่ามันเป็น มันเป็นกระดาษที่ต้องใช้หมึก ถ้ามันใช้หมึกอะ มันจะทำให้เราอะปริ้นไม่ออก คือปริ้น ปริ้นออกมาแล้วมันจะไม่มีหมึกติด ดังนั้นเวลาเราซื้อกระดาษนะคะ ก็คือต้องซื้อกระดาษสติกเกอร์ที่ใช้กับเครื่องพิมพ์ที่ไม่ต้องใช้หมึกนะคะ อันนี้ก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะที่ซื้อ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ กว่า ประมาณ เจ็ดสิบ กว่านะคะ เจ็ดสิบ กว่าถึง หนึ่งร้อย นะคะ ไม่เกิน หนึ่งร้อย ถ้าเกินก็ถือว่าซื้อมาแพงแล้วนะคะ อันนี้คือซื้อถูกสุดก็คือราคา เจ็ดสิบสอง บาทนั่นเองนะคะ ก็คือน้องอันเนี้ยซื้อมาใช่ไหม ก็คือในม้วนหนึ่งอ่ะ ก็คือจะมี สามร้อยห้าสิบ ดวง อันนี้คือ สามร้อยห้าสิบ ดวงจะใช้ได้กับเครื่องนี้นะคะ แล้วก็มีขนาดใหญ่สุดเลยก็คือ ห้าร้อย ดวงนะคะ แต่ว่าเคยซื้อ ห้าร้อย ดวงมา แต่ว่าใส่ไม่ได้นะคะ ก็เลยขายแบบเทถูกๆไปเลยนะคะ เพราะว่าน้องอันนี้คือเครื่องเล็ก เวลาเราจะซื้อเราต้องซื้อแค่ สามร้อยห้าสิบ ดวงเท่านั้นนะคะอันนี้ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะบอกว่า อันเนี้ยเขาจะมีสายสองอันใช่ไหม แล้วก็ต่อเสียบปลั๊กอะไรแล้วเรียบร้อย แล้วเราก็ต้องอย่าลืมกดเปิดเครื่องด้วยนะคะ เปิดตรงข้างหลังแล้ว เวลาเราเปิดเครื่องอ่ะ ไฟมันจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ อันนี้ไฟขึ้นก็คือใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยนะคะ เวลาเราจะถอด เวลาเรากดถอดเราต้องกดสองข้างใช่ไหม อันนี้ก็จะขึ้นสีแดง แล้วข้างในอ่ะเราต้องเตรียมพร้อมให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่ก็คือเราเตรียมตัวใส่สติกเกอร์ที่ใช้ความร้อนแทนหมึกแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถปรับได้นะคะ ตรงนี้ก็พยายามปรับให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ พอเราตั้งค่ากระดาษอะไรข้างในแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่อันนี้คือโฉมหน้าข้างในนะคะ เปิดให้ดู นี่ค่ะ เราก็ทำการปิดนะคะ อันนี้เดี๋ยวเปิดไหนๆก็แกะแล้วนะคะ อันคืออันเนี้ยเขาจะให้กันแบบนี้มานะคะ อันนี้ก็คือสามารถถอดได้นะคะ นี่ถอดได้หมดเลย แล้วก็เวลาเราจะใส่แล้วก็ใส่อันนี้ ใส่อันนี้เข้ามา แล้วก็ใส่อันนี้เข้ามาอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วเราก็ทำการใส่ลงไปนะคะ มันจะมีช่องให้เราใส่นะคะ นี่ค่ะ แล้วตรงนี้เราก็พยายามทำให้มันทำให้มันอยู่ในช่องเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย ตรงสีเทาๆตรงเนี้ยค่ะ เราก็ต้องใส่ให้มันอยู่ข้างใน แล้วเราก็ปรับ ปรับได้แล้วเราก็ทำการปิดฝาถ้าเราคิดว่ามันอยู่พอดีตรงกึ่งกลางแล้วนะคะอันนี้เราก็ เวลาเราปิดเราก็กดเลย นี่มันก็ไหลให้เราอันนึงก่อน แล้วตรงเนี้ยเวลาเขาปิดสนิทมันจะขึ้นสีน้ำเงิน โอเคเดี๋ยวเราจะลองปริ้นของ Lazada นะคะ แล้วก็ต้องทำการเสียบสายก่อนนี่ค่ะนี่คือการปริ้นของ Lazada นั่นเองเราจะปริ้นให้ดูสองออเดอร์นะคะ จริงๆแล้วอ่ะใน Lazada มันสามารถปริ้นในหน้าเดียวกันได้แต่ว่ายังไม่ปรับการตั้งค่าอะไร อะไรในแอปเลยนะคะมันก็เลยขึ้นมาหนึ่งออเดอร์นะคะมีสองแผ่นแบบนี้ ก็คือมันก็ทำให้เราอ่ะเสียแบบ เสียสติกเกอร์ไปหนึ่งดวงอ่ะ <laughs> ตอนนี้กำลังหาวิธีปรับการตั้งค่าอยู่นะคะให้มันปริ้นออกมาในกระดาษแผ่นเดียวกันเลยนะคะมันมีวิธีอยู่นะคะทักสอบถามกับทาง Lazada ไปอยู่แต่ว่าเรายังไม่ทำการปรับเลยนะคะเดี๋ยวพออัดคลิปนี้เสร็จเราก็จะไปทำการตั้งค่าใหม่แล้วนะคะเพราะว่าสองอันมันก็เปลืองเนาะนี่ค่ะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะอันนี้ก็จะมีอันนี้คือหนึ่งออเดอร์นะคะ หนึ่งออเดอร์ก็จะมีใบนี้เป็นใบ ที่อยู่ลูกค้าที่อยู่บริษัทเราแล้วก็เป็น เป็นไอ้นี่นะคะว่าลูกค้าเขาซื้อสั่งซื้ออะไรมานะคะแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นหน้าสแกนของทางขนส่งนะคะเวลาเขามาเขามารับนะคะเขาก็จะทำการสแกนตรงนี้นะคะนี่แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถสแกนได้เหมือนกันเราสามารถไป drop off ที่สาขาก็ได้หรือว่าจะให้พนักงานนะคะมารับ ที่บ้านเราเลยก็ได้แล้วเขาก็จะทำการสแกน บาร์โค้ดคือแบบมันง่ายมากจริงๆนะคะแล้วเวลาเห็นไหมตอนมันไหลอะคือไหลง่ายมากคือแบบสะดวกมากจริงๆนะคะอันนี้ คือใครได้ไปนะคะก่อนอื่นมันจะมีการตั้งค่า driver อะไรสักอย่างนั่นแหละตอนนั้นเขาวิดีโอคอลมาสอนเราแต่ว่าถ้าให้มาทำคลิปสอนนะคือแบบมันจำไม่ได้แล้วนะคะยังไงถ้าเพื่อนๆได้มาก็ไปทำการติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะคะทำการเชื่อมกับ คอมพิวเตอร์ก่อนให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เวลาเราจะปริ้นก็แบบง่ายมากเลยค่ะเพราะว่าตั้งค่าหนึ่งครั้งมันสามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ Lazada ต่อไปนะคะเราจะลองมาปริ้นของทาง Shopee นะคะเราก็เลือกมาแล้วนะคะอยู่ที่ประมาณสิบห้าออเดอร์นะคะจริงๆมีเยอะกว่านี้แต่ว่าเราจะแค่ลองให้เพื่อนๆเห็นนะคะว่า มัน ไวแค่ไหน เดี๋ยวเราจะลองปริ้นให้ดูสองอันเลยละกัน ของ Shopee นะคะต่อไปเดี๋ยวจะลองปริ้นให้ดูให้เพื่อนๆดูความไวนะคะว่าปริ้นไวมากจริงๆนะคะประหยัดเวลาไปได้เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกดแล้วนะโอเค อันนี้ของ Shopee นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้คือ สิบห้า แผ่น คือแบบ โอ้โฮ ดีมากอะ เดี๋ยวเราจะลองปริ้น ปริ้นเพิ่มให้ดูอีกขนส่งหนึ่ง ไวจริงๆนะ เอาจริงๆ เราจะลองปริ้นอีกร้านหนึ่ง อีกขนส่งหนึ่ง <chuckles> คือแบบมันสะดวกมากจริงๆนะคะเพื่อนๆ เวลาที่เราแบบ อะไรอะ รีบอะ เออ คือถ้าไปเทียบกับการปริ้นไอ้เครื่องปริ้นทั่วไปอะ คืออันนี้แบบดีจริงๆนะ อันนี้เป็นขนส่ง Shopee Express นะคะ เดี๋ยวเราจะลองปริ้นของ เจ แอนด์ ที อันนี้ของ Shopee Express คือทางร้านเราใช้ขนส่ง Shopee Express เจ แอนด์ ที แล้วก็ Kerry นะคะ หลักๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นการสั่งซื้อทั่วไปนะคะ ก็จะใช้ของ Flash Express จะใช้เป็นเจ้าเป็ดเหลืองค่ะ ในคลิปที่แล้วที่เราเคยรีวิวให้นะคะ แล้วก็คือใช้อันนั้น อันนั้นก็คือสะดวกมากเลยนะคะ คือแบบอะไรอะ เทคโนโลยีใหม่ๆอะ มันก็ช่วยเราได้เยอะจริงๆอะ โอเคค่ะ ต่อไปเป็นการปริ้นใบปะหน้าของ เจ แอนด์ ที นะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่ามันปริ้นเร็วมากจริง คือแบบใครได้ไปอะ คือแบบมันช่วยประหยัดเวลาในการที่เราอะต้องนั่งรอคอยนี่ คือแบบเนี่ยปริ้นเร็วจริงๆนะ ดูดิ อันนี้คือของ เจ แอนด์ ที อันนี้เราปริ้นรอบเย็นนะคะ รอบเช้าเราปริ้นไปแล้ว เราตัดรอบเที่ยง แล้วตอนนี้คือเวลาห้าโมงเรามาปริ้นต่ออีก นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆดู อันนี้ของคือของ Shopee นะคะว่า Shopee หน้าตามันจะประมาณนี้ อันนี้คือใบบาร์โค้ดของ Shopee มันจะหน้าตาประมาณนี้ อันนี้ของขนส่ง เจ แอนด์ ที คือแบบมันก็ดีเหมือนกันนะ เวลา เวลาดูขนส่งเนี่ย คือเขาจะมีบาร์โค้ดให้เรา นี่คือบาร์โค้ดของทางขนส่งนะคะ เวลาเขามารับเรานะคะ เขาก็จะสแกนตรงนี้กับตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นของ เจ แอนด์ ที นี่ก็เป็นของ Shopee Express นะคะ นี่ค่ะ สะดวกมากเลยนี่ค่ะ แล้วเราก็ทำการแพ็คของ นี่ <chuckles> โอเคค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็กดแชร์ กดคอมเมนต์กันได้นะคะ ว่าอยากให้ทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับการทำออนไลน์นะคะ การเป็นแม่ค้าออนไลน์อุปกรณ์อันไหนที่ควรจะมี หรือว่าอุปกรณ์อันไหนที่แบบควรจะยังไม่ต้องซื้อก็ได้ เพื่อที่จะประหยัดเงินเรานะ นะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ก่อนอื่นเลย เพื่อนๆก็กดติดตามช่องเราก่อนนะคะ เวลาเรามีคลิปดีๆเกี่ยวกับการทำออนไลน์ การเป็นแม่ค้าเงินล้าน ทำยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของการรีวิวน้องเครื่องปรินเตอร์นี้แล้วนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็ <laughs> ปริ้นให้ดูเนอะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวไปทำนี่ค่ะแม่ค้าเงินล้านนั่นคือตัดรอบไปแล้วนะคะอันนี้คือออเดอร์ใหม่ทั้งหมดเลยแล้วก็ยังมีอีกนะคะเดี๋ยวเราต้องขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย เยอะมาก